สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ลุงจักรพาย่าว สิพาพี่พาน้อง มาย่าวอยู่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะครับ มื้อนี้ก็สิพามาติดตามต้นไม้นะครับ ต้นยางนาครับพี่น้อง ก็เป็นต้นยางนาที่ขุดล้อมมานะครับ เป็นระยะเวลา 5 ปีนะครับ ก็ได้ 5 ปีแล้วนะครับ นี่ครับ สิเป็นจั่งใดนะครับ มาชมพร้อมกันเลยครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ต้นยางนาหม่องนี้ก็เป็นต้นยางนาที่ขุดล้อมมานะครับ ต้นใหญ่นะครับ นี่เป็นต้นสูงใหญ่มากๆ เลยนะครับ เฮาก็สิเห็นว่าหม่องปลายเพิ่นนะครับ พี่น้องนี่ เพิ่นสิตัดออกนะครับ นี่เพิ่นสิตัดออกลักษณะคือต้นที่เพิ่นบ่รอดนี่ครับ นี่ แต่ว่าต้นที่รอดนี่ครับ พี่น้องนี่ นี่เพิ่นก็เริ่มแตกกิ่งแตกแขนงทรงพุ่มขึ้นมาใหม่แล้วครับ นี่ นี่ครับสุดยอดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นไม้ใหญ่ๆ นะครับ ไม้ใหญ่ๆ คือต้นยางนานี่ครับ สามารถขุดล้อมได้ครับพี่น้อง นี่ครับ ถ้าผู้ใดอยากขยับขยายหรือปลูกต้นไม้ถี่ๆ ไว้นะครับ เฮาอยากขุดล้อมไปปลูกหม่องอื่นนะครับ นี่สามารถเฮ็ดได้เลยครับ นี่เทคนิควิธีขุดล้อมเพิ่นก็สิตัดส่วนปลายออกนะครับ นี่พี่น้อง นี่เพิ่นก็สิตัดออกลักษณะแบบนี้ นี่คือต้นนี่เห็นบ่ครับนี่ แต่ว่าเปอร์เซ็นต์รอดนี่หลายกว่านะครับ นี่เฮาก็สิเห็นว่าต้นที่บ่รอดก็มีประมาณ นี่ห้าหกต้นครับพี่น้องนี่ แต่ว่าต้นที่รอดนี่เป็นสิบๆ เลยครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นต้นยางนานะครับ ที่ขุดล้อมมา นี่ครับ ส่วนต้นน้อยๆ ตอนขุดล้อมมานะครับ นี่ ตอนขุดล้อมมานี่ก็ต้นนี้บ่ได้ตัดปลายนะครับ บ่ได้ตัดปลาย นี่เพิ่นก็รอดแตกกิ่งก้านทรงพุ่มได้ดีมากเลยนะครับ นี่ครับ ถ้าผู้ใดปลูกต้นยางนานะครับ ปลูกถี่ๆ ปลูกถี่ๆ ไว้ ย้านไม้บ่โตนะครับ เฮาอยากเอาออกนะครับ แต่ว่าเสียดายไม้บ่อยากตัดนะครับ เฮาก็สามารถขุดล้อมมาได้เด้อพี่น้องนี่ ขุดล้อมมาปลูกนะครับ นี่หม่องนี้ก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเฮาล้อมมานี่ ต้นยางนาก็สามารถเจริญเติบโตได้นะครับ นี่ครับ งามงามครับพี่น้องนี่ พุ่นเพิ่นแตกกิ่งแตกทรงพุ่มขึ้นนะครับ นี่ครับ ลำต้นก็ยัง ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับนี่อันนี้ก็ได้เวลา5 ปีแล้ว ตั้งแต่ขุดล้อมมานะครับ นี่เพิ่นก็แตกคุ้มแตก อีหยังขึ้นพุ่นครับพี่น้องเห็นว่านี่จังต้นนี่ นี่เพิ่นก็แตกทรงพุ่มขึ้น นะครับ ทุกต้นเลยครับนี่ก็ถือว่า ได้ผลนะครับ ถ้าเฮาปลูกยางนาที่นะครับเฮาอยากเอาออกเฮาอยากขยับขยายโดยบ่ต้องตัดนะครับ ก็สามารถขุดล้อมไปปลูกได้นะครับ นี่ครับสามารถเจริญเติบโตได้ดีมื้อนี้ลุงจักรก็มาอัปเดตให้เบิ่งนะครับ มองนี้ก็ครบ5 ปีแล้วนะครับหลังจากที่ขุดล้อมมา นี่มีหลายสิบต้นนะครับ มองนี้ก็อยู่ในศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะครับ ตอนเพิ่นขุดล้อมมากครับเพิ่นก็มีระบบน้ำนะครับมีไม้ค้ำยัน นี่เขาก็ต้องมีไม้ค้ำยันครับพี่น้อง นี่เพิ่นก็ค้ำยันไว้นะครับ จังต้นนี่ก็บ่ได้ ตัดปลายออกนะครับเป็นต้นน้อยๆนะครับที่ขุดมากก็ขุดมาทั้งต้นเลย นี่ก็สามารถรอดได้นะครับ นี่มีหลายต้นพี่น้องนี่ต้นใหญ่ยังคักเด้ครับนี่โอบบ่หุ่มเลยนะครับ นี่เพิ่นเฮ็ดหมุดหมายไว้อย่างดีนะครับ นี่มีวันที่ขุดมานะครับ นี่พี่น้องสามารถเจริญเติบโตได้เด้อครับนี่ เพราะฉะนั้น การที่เฮาปลูกต้นยางนาที่นะครับ พี่น้องก็บ่ต้องห่วงเพราะว่าเฮาสิได้ต้นสูงชะลูดนะครับ ต้นสูงชะลูดแล้วก็ เลี้ยวยาวๆขึ้นไปนะครับ ถ้าเฮาอยากเก็บไว้แบบนั้นก็บ่เป็นหยังแต่ถ้าเฮาอยากเอาออกนะครับ เฮาอยากเอาออกเฮาก็ เอาไปตัดเฮ็ดฟืนเฮ็ดหยังก็ได้เอาไปใส่สอยก็ได้ครับพี่น้อง ถ้าผู้ใดเสียดายบ่อยากตัดก็ขุดล้อมมาแบบนี้นะครับนี่ มองนี้ก็ พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า ใช้ได้นะครับได้ผลดี นี่มื้อนี้ลุงจักรก็มาอัปเดตให้เบิ่งนะครับ มีหลายต้นนะครับมีหลายต้น พุ่นทางพุ่น แต่ว่าต้นบ่รอดอยู่ทางพุ่นก็มีนะครับ ต้นที่บ่รอด นี่อันนี้ก็รอดแล้วครับนี่สองต้นนี่สามต้นพุ่น แตกส่งพุ่มขึ้นมองไปนะครับ แล้วก็มีกิ่งแขนงออกแล้วครับนี่ นี่แบบนี้รอดแน่นอนนะครับ นอกจากต้นยางนาแล้วต้นอื่นก็มีครับ นี่จังเช่น ต้นสะเดาครับ ต้นสะเดาเพิ่นก็ขุดล้อมมาคือกัน นี่ต้นสะเดาอยู่ทางนี่นะครับ นี่ขุดล้อมมาปลูกก็รอดนะครับ รอดได้ดี นี่ครับต้นสะเดา เห็นว่าพี่น้อง ต้นใหญ่นะครับ นี่โอบบ่หุ่มนะครับ นี่ขุดล้อมมาก็รอดนะครับ นี่ต้นสะเดา นี่ครับก็เป็นแนวทางนะครับ ให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่ง ได้เห็นว่าการที่เฮาขุดล้อมไม้ใหญ่ๆมานี่ ก็สามารถรอดได้นะครับ เช่นต้นยางนาต้นสะเดาพวกนี้นะครับ นี่พี่น้องพุ่นแตกกิ่งก้านได้อย่างงามเลยนะครับ นี่ครับมื้อนี้ลุงจักรมาถ่ายให้เบิง มาอัปเดตให้เบิงนะครับ ระยะเวลาจากนับจากที่ขุดล้อมมานะครับ นี่ตอนขุดล้อมก็สิเป็นลักษณะต้นเดียวๆขึ้นจังซี่ล่ะครับ นี่ ตัดใบตัดแขนงโกนออกหมดเลย แต่ว่าต้นนี้เพิ่นบ่รอดนะครับ นี่ ส่วนต้นรอดเพิ่นก็สิแตกขึ้นนี่ครับ แตกเป็นทรงพุ่มแตกกิ่งขึ้น แบบนี้นะครับ ก็ถือว่าได้ผลดีนะครับ ได้ผลดี ประสบผลสำเร็จนะครับ ก็ลองเอาไปใช้เบิ่งเด้อครับ ผู้ใดมีต้นยางนาหลายๆปลูกที่ๆไว้นะครับ อยากเอาออกไปใช้ประโยชน์นะครับ หรืออยากสิขุดล้อมมาปลูกแบบนี้ก็สามารถเฮ็ดได้นะครับ คันพี่น้องเฮาผ่านไปผ่านมานะครับ
นี่ครับ
แถวๆนี้ก็สามารถเข้ามารับชมได้นะครับ ศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ตำบลเขาหินซ้อนอำเภอพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ นี่พี่น้องงดงามแห้งนะครับ นี่ครับพี่น้องมองนี่ก็สิเป็นต้นพะยูงนะครับ นี่ต้นพะยูงเพิ่นก็ขุดล้อมมาได้คือกันนะครับ ก็สามารถเจริญเติบโตได้ดี แต่ว่าถ้าต้นยางนาที่เป็นต้นน้อยๆอยู่นะครับ นี่ต้นน้อยๆ ขุดล้อมมากอะ ติด 100% ครับพี่น้องนี่ครับ เฮาบ่ต้องห่วงว่าเพิ่นสิบ่รอดนะครับ ปุ่นมีหลายต้นนะครับต้นน้อยๆที่ขุดมาโดยที่บ่ต้องตัดปลายเพิ่นออกนะครับ ก็สามารถเจริญเติบโตได้ดีครับ เอากะโอเคนะครับ พี่น้องสำหรับคลิปนี้ลุงจักรพาย่าวขอจบรายการไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ